สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี แม่ Ponภิรดีและ เอฟ ซี เป็ดน้อยคำหล้า <coughs> เสียงแปลกๆเด้อมื้อนี้เด้อ หวัดลงคอแล้วค่ะ แต่ก็ยังคิดฮอดพี่น้อง ก็เลยมาคุยกับพี่น้องตอนสายๆเนาะค่ะเนาะ มาให้กำลังใจแม่ Ponภิรดีและศิลปินทุกๆคนในวงหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ วันนี้วันที่สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ไปเล่นอยู่วาปีนะคะเนาะ อยู่อุดรนะคะ พี่น้องไปเปิดวิก ก็เลยยายตุ้มก็เลยมาประชาสัมพันธ์ช่วยนะคะ ช่วยการซื้อบัตรซื้อปี้เด้อ เอฟ ซี พี่น้องไทยเฮานะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนนะคะใครที่ยังบ่เคยเบิ่งกับเข้าไปเบิ่งเด้อหมอลำเพชรลำเพลินม่วนนะคะ พี่น้องม่วนปีที่สามนี่ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ สมศักดิ์ศรีหมอลำเพลินขนาดแท้มื้อนี้เพิ่นไปเปิดวิกอยู่วาปีปทุมอยู่ร้อยเอ็ด เอ้ยหุ่นเว้าไป โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปทุกที่อยู่อุดร <laughs> เว้าไปฮอดร้อยเอ็ดแล้วพี่น้อง โอ้ย กินยาลายเบลอบ่ยายตุ้มนี่ <coughs> แต่อยากหัวเนาะเว้าไปทุกทีโอ้ยเนาะอยู่อุดรค่ะพี่น้อง อุดรคือ อุดรคือหัวใจของเพชรลำเพลินเด้อ ฤดูกาลแรกฤดูกาลที่สองก็แฟนคลับอุดรหลายนะคะ พี่น้อง แฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ เมื่อแลงไปซอยกันเชียร์หน้าฮ้าน เชียร์เชียร์เพชรลำเพลินนะคะ พี่น้อง ไปดูไปให้กำลังใจราชินีชาวดินนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ยายตุ้มขึ้นหัวข้อคลิปว่าสะออนมาลัยเป็ดน้อยคำหล้าเนาะ แต่ก่อนที่สิไปสะออนมาลัยคำหล้ากะ มาให้กำลังใจแม่ปู่พรซะก่อนเนาะหัวหน้าวงนะคะ พี่น้อง วงเดินได้ศิลปินก็ค่อยเดินได้นะคะ ไม่มีวงก็ไม่มีศิลปินเด้อพี่น้องเด้อ เกิดจากเพชรลำเพลิน ก็ต้องดูแลวงก่อนนะคะพี่น้อง แล้วก็ค่อยดูแลศิลปินเป็นคนๆไปเนาะ อันนี้ทุกเฮาทุกคนต้องตระหนักนะคะพี่น้องเนาะอืมไม่มีวงไม่มีเรานะคะ เพราะฉะนั้นดูแลวงก็เท่ากับดูแลศิลปินนะคะพี่น้องนะคะ บาดนี้ ถ้าผายยังบ่เคยซื้อบัตรซื้อปี้กะโอนเงินเข้าไปนะคะ ที่ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี หนึ่งหนึ่งห้า สามห้าแปด ห้าแปดแปดแปด นะคะ ชื่อบัญชีกะ ภิรดี ยุบลเนา พอเฮาโอนเงินแล้วมันก็สิได้สลิปมานะคะ ก็เซฟเอาสลิปอะนะ ส่งเข้าไปในแฟนเพจหมอลำเพชรลำเพลินแฟนเพจนะคะ แล้วมันก็จะมี ข้อความอัตโนมัติ ติ้งลงมานะคะ แล้วเราก็ แจ้งเข้าไปว่าซื้อบัตร กลุ่มปิดวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาก็สิเชิญเราเข้ากลุ่ม แล้วก็ไปที่กลุ่ม แล้วก็กด ตรงกลุ่มนั้นเขาก็จะบอกว่ายกเลิก อันนั้นถึงจะสิ้นสุดนะคะ แล้วมันก็จะมีข้อความมาว่าเข้ากลุ่มได้นะคะ เราก็สิเบิ่งได้ตอนแลงนะคะ มื้อแลง มี มีเรื่องนึงยายตุ้มสิมาบอกนะคะ อ่า ตัวที่แสดงเป็นหนูออน เป็นลูกสาวของแม่พร ในเรื่องแรงริษยากับตัวที่แสดงเป็นนาง มณโฑเนาะ อืม ที่นั่งสลิงนะคะ ที่นั่งเสลี่ยงนะคะ ที่ ไปอัญเชิญนางไปอัน ท้าวสินไซ ไปแย่งนางมาจากยักษ์นะคะ อันนั้น น้องหนูบนนางเอกหนูบนบ่ได้ไปเด้อค่ะตอนแลง น้องหนูบนเพิ่นติดงานรับงานไว้ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่เพชรลำเพลินรอบสองนะคะ ตั้งแต่นานแล้ว หนูบนเพิ่นก็ได้แจ้งแล้วกับพ่อผู้ใหญ่บ้านกับแม่พรนะคะ ว่าเพิ่นติดงานตอนแลงเฮามาลุ้นกันเนาะ ไผสิแสดงแทน เฮามาลุ้นกันเนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะความจำเป็นจริงๆนะคะ อันนั้นเรารับงานไว้แล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรานะคะพี่น้อง มีตัวตายตัวแทนค่ะ หมอลำทุกๆวงนะคะ มีตัวตายตัวแทนนะคะ ศิลปินก็บ่สบายหลายคนค่ะ หลังจากวันที่สอง โชว์ผลงานเปิดวงไปแล้วก็พากันไปหาหมดหาหมอ โอ้ย ทั้งคำล่า ทั้งใครอ่ะ น้ำตาลอองฟอง เชอรี่ พระเอกโอ๊ต ไผอีก หลายคนได้ค่ะพี่น้องบ่สบาย เพราะว่าซ้อมกับฝนทุกวันเนาะ ฝนตก วันแสดงก็ฝนตก เอาสู้ๆค่ะพี่น้อง แต่ยายต้อม ยายตุ้มยอมรับสปิริตของศิลปินทุกคนในวันเปิดวงวันที่หนึ่งที่สองเนาะ มาครบหมดเลย ถึงจะไม่สบายก็มาครบหมดเลยนะคะพี่น้อง โอ้ยยอมรับสปิริตอยู่ค่ะ เนาะ กลับไปก็ให้กำลังใจแม่ Phoenixภิรดีอีกนะคะ ตอนแรงทุกๆคนนะคะ หวังว่า คงจะไม่ทิ้งกันเนาะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินจับมือกันไว้แน่นๆนะคะ วันนี้ก่อนจากกันก็ให้ดู มาลัยน้องคำล่าเนาะ เอ้ยแสนแตกแล้วดีใจนำเด้อน้องคำล่า ชุดเพิ่งก็งามงามค่ะพี่น้อง ชุดสีทองเนาะ น้องคำล่า ในวันเปิดวงชุดงาม คนก็งามค่ะ มาลัยก็ได้หลาย น่าจะได้เยอะกว่าเพื่อนแหละเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี แม่ฮักเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะ ก็ได้ เยอะแสนแตกค่ะพี่น้อง ก็ดีใจกับน้องคำล่าเนาะ อ่ะ พัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ ก่อนจากกันก็ ขออวยพรให้ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกคนค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยกายวาจาใจนะคะพี่น้อง รักตัวเอง รักคนอื่นนะคะ ไม่ไปทำร้ายคนอื่น ด้วยวิธีการต่างๆนานานะคะ กรรมมีจริงนะคะพี่น้อง กรรมมีจริงจะมาช้าหรือเร็ว ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่ตัวเองทำไว้นะคะ ทำแต่กรรม กรรมก็จะตามสนองนะคะ ทำความดี ความดีก็จะตามสนองค่ะ จำคำยายตุ้มไว้เด้อ เอาท้ายคลิปนี้กระเบิ่งมาลัยคำล่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปให้กำลังใจแม่พรเด้อตะแลงเด้อทุกๆคนนะคะ จากกันด้วยมาลัยของคำล่าเป็ดน้อยนะคะ พี่น้องคลิปนี้นะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ต่อสองผลงานสอนน้ำกันเลยกันเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับมาไล่บ้านหากเป็ดหน่อยน้ำกันละกันเด้อค่ะพ่อพ่อแม่สุขุสุขนนะคะ สิบห้าปี ที่ไต้เฮา หักแดนดีนา จงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่พลอยผากบาง เฮาคนไต ย้ายกันไปทุกถิ่นทุกทางจงหักกันนะ ใจดำเฮานะ สิบห้าปี ที่ไต้เฮ เสียดายเด้ เมืองเฮาเพแสนเสียดายผู้เฒ่าเสียลา เพื่อนเคยอยู่ผู้เคยนอนต้องสอนจำลา ป้าให้ป้านา น้ำตาใจ ไหล สิบห้าปีที่ใจเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาเพ แสนเสียดายหมู่เจ้าเสียลา เพื่อนเคยอยู่ผู้เคยนอนต้องสอนจำลา ป้าให้ป้านา น้ำตาใจ ไหล ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนเด้อค่ะ